ตอนนี้เราอยู่ที่วัดห้วยด้วนนะครับ ก็ได้รับแจ้งมาว่าโลงไม่เย็น เข้ามาดูนะครับ ปรากฏว่าเจอที่ปัญหาคือมันน่าจะรั่วครับ น้ำยามีอยู่น้อย ไม่รั่วก็ตันนะ แต่ที่แน่ๆนี่คือ น้ำยาน้อยมากเลย ช่างก็ทำการแกะนะ แกะอุปกรณ์เพื่อที่จะเปลี่ยนใหม่นะ ทุกครั้งที่เราแกะระบบมาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน ฟิลเตอร์นะฮะ ทำการรื้อ นี่ก็ปล่อยน้ำยาออกก่อนนะที่มีค้างอยู่ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการล้าง เอฟ สิบเอ็ด นะครับ จุดตัดนี่ก็ต้องดูนะตัดแล้วให้มัน service ง่ายๆนะ ไม่ใช่ตัดแล้ว เชื่อมยากอย่างนี้ลำบากเลย นะหลังจากที่เรา ตัดท่อแล้วก็ปล่อยน้ำยาออกจน หมดแล้วนะครับ ก็ ถอดวาล์วสอนนะครับ แล้วก็ ช่างก็จะทำการ ปลดระบบออก เพื่อที่จะ ทำการใช้น้ำยา เอฟ สิบเอ็ด วนในระบบเพื่อล้างข้างในต่อไปนะ นี่ครับเราแยก ตัดท่อออกมานะครับ ตรงนี้จุดเนี้ย อ่าเราต้อง เราตัดเพื่อที่จะ แยกออกมานะ เพื่อจะได้มีจุด ไล่น้ำยา เอฟ สิบเอ็ด แต่ว่าพอเราตัดแล้วเนี่ย เราต้องดูให้ดีนะครับว่า คมเนี่ยถ้าเราเชื่อมดอกแล้วมันจะมีครีบของ ทองแดงหลุดเข้าไปในระบบได้จำเป็นจะต้องใช้ reamer ค่อยๆขูดแล้วก็คว่ำท่อลงมา ลักษณะนี้นะ จุดนี้คือตัดออกมาเพื่อที่จะ เป็นจุดที่ปล่อยน้ำยาออก เอฟ สิบเอ็ด ถ้าไม่ตัดเนี่ยเราไม่มีทางออก ต้องตัดออก เราก็เลือกจุดเอาครับว่าตรงไหน เป็นจุดที่ตัดแล้ว เราสามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายที่สุด ตอนนี้ก็เราจะทำการเติมน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับ นี้เข้าไปใน ถังนะตัวตัวขวดที่ใช้การไล่เข้าไปในระบบเครื่องเย็นนะครับ ตรงนู้น เราเติมเข้าไปฮะ น้ำยา เอฟ สิบเอ็ด ตอนแรกเนี่ยมันจะใสๆอย่างนี้นะฮะ ใสๆอย่างนี้เลยใสแบบเหมือนขวดโซดาเลย เติมเข้าไปแล้วก็ อัดเข้าไปในระบบนะฮะ อารมณ์ก็คือเข้าไปล้างนะฮะ ล้างเศษพวก บางทีคอมเพรสเซอร์นานๆครับ มันจะมีเศษโลหะปนอยู่ หรือน้ำมันคอมที่เก่าๆครับ มันก็จะเสื่อม ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ทำการล้าง มันล้างไส้ล้างพุงออกมาครับ อ่า ตอนนี้ช่างก็เตรียมนะฮะ จะหยุดจุดที่ ขาออกของ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ น้ำก็จะออกมาจากใสๆจะกลายเป็นขุ่นๆขุ่นโคลนเนี่ยครับ นี่ฮะน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับ หลังจากเข้าไปในระบบแล้ว ออกมามันก็จะมีพวก เศษๆอย่างเงี้ยครับ พวกนี้ทำให้ ระบบการทำความเย็นมีปัญหานะ อาจจะแต่ก่อนเคยเย็นดีแล้วก็ เอ๊ะ ตอนนี้ไม่เย็นนะ ใช้ไปสักสิบห้าปีอะไรเงี้ย ก็ควรที่จะ ถ้ามันไม่เย็นนะฮะ ก็ ล้างก็จะเย็นมันกลับขึ้นมาเหมือนปกติเลยครับ หลังจากล้างคอยร้อนข้างล่างนะครับ ก็มาล้างที่คอยเย็นนะ หรือว่า evaporator นะครับ ก็จะออกข้างล่างนี่นะฮะ ตัว น้ำยา คือท่อที่เราเป่ามาสักครู่นี้ครับ เราก็จะช่างก็จะเติม เอฟ สิบเอ็ด เข้าไปนะฮะ ระหว่างนี้น้ำยาก็จะวิ่งวนอยู่ในคอยนี่ครับ ในคอยตัวนี้วิ่งวนอยู่ในคอย นะ ก็ออกข้างอันนี้ฮะ คล้ายๆกันนะแต่มันออกมาก็จะเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลนะ นี่ อันนี้ก็ไม่ถือว่าดำเท่าไหร่นะ บางเจ้านี่ดำกว่านี้นะ ก็จะล้างเราทำการล้างซ้ำนะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคละ รอบเดียวพอ หลังจากที่เราทำการล้างระบบแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะยังไง ถ้าเปิดระบบออกมาแล้วเนี่ย เปิดระบบความเย็นออกมาแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนนะ ฟิลเตอร์ก็เหมือนกับเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วต้องเปลี่ยนกรองด้วยนะ เพราะกรองพวกเศษฝุ่นเศษผงแล้วสารดูดความชื้นอยู่ในนี้ ก็ถ้าทุกครั้งที่เปิดออกมาเนี่ย เปิดระบบนะครับ แล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวฟิลเตอร์ทุกครั้งนะครับ ที่ทำการเปิดระบบออกมา ส่วน cap tube นั่นนะครับ เวลาเราตัดเป็นขดอย่างเงี้ยเนี่ย เราเก็บเอาไว้เนี่ย เราก็ต้องบีบปลายไว้นะ เพราะบางทีเนี่ย เราเก็บเอาไว้เราไม่รู้ว่าจะมีแมงหรือว่าฝุ่นเข้าไปหรือเปล่า ต้องบีบเอาไว้นะ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนส่วนตรงนี้นะครับ ช่างก็ทำการเตรียมหน้างานนะ ช่างไฟแรงนะ ก็จะเติมนะ ก็จะเอาท่อที่ปลดเมื่อสักครู่นะครับ เอาเข้าไปเหมือนเดิม ช่างก็ทำการเตรียมนะฮะ เตรียมอุปกรณ์เตรียมท่อเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัวฟิลเตอร์แล้วก็ cap tube นะต่อไป อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะฮะ ก็คือกระป๋องกาแฟนะ <laughs> ในสปอนเซอร์ต้องเข้าและเบอร์ดี้ หลังจากที่ช่างได้เตรียมนะใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมปิดระบบนะครับ ที่ตัดไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ พอเราเชื่อมปิดปุ๊บก็จะทำการ test รั่วนะครับ โดยใช้ไนโตรเจน test ที่จุดนี้ ฟิลเตอร์ dryer แล้วก็ cap tube เราเปลี่ยนแล้วนะฮะ อยู่ตรงนู้นนะฟิลเตอร์จะซ่อนอยู่ในในล็อกนี้นะ เชื่อมปิด cap tube นะครับ cap tube นี่เชื่อมไม่ดีนี่มีตีบตันนะแล้วก็เป็นปัญหาต้องทำใหม่ ต้องระวังระวังนะคุมไฟให้ดี ก็จะเชื่อมข้างล่างข้างบนนะ นะเนื่องจากเราเปลี่ยน cap tube ใหม่เลยนะเชื่อมปิดระบบ หลังจากเราเชื่อมท่อระบบกลับไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการ test ไนโตรเจนนะครับอัดเข้าไปเพื่อที่จะเช็ครอยรั่วให้กับระบบนะว่าไม่มีรอยรั่ว พอเราเติมเข้าไปแล้วนะครับไนโตรเจนเราก็จะปิดถังไนโตรเจนนะฮะ ปิดถังปิดวาล์วนะฮะเฟิร์สปิดวาล์วเลยเฟิร์ส ปิดถังปิดวาล์วนะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ แล้วก็มาดูเกจว่ามันตกไหมถ้าเกจมันตกก็แสดงว่ามีรอยรั่วนะ โอเค เพื่อความเป็นมาตรฐานนะต้องใช้ไนโตรเจนเช็ค เพราะไม่งั้นเราไม่รู้ครับใช้ลมเช็คอันตราย หลังจากเราเช็ครั่วหมดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีรอยรั่วเนี่ย เราก็จะ ทำการ vacuum นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะทั่วไปนะ เราก็จะใช้เป็นสายสีเหลืองนะฮะ มาเข้าที่ตัว vacuum ใช่ไหมฮะ แล้วก็สายสีฟ้าคือ low ด้าน low เนี่ยเข้าที่ตัวคอมเพรสเซอร์ นะแต่สีแดงเราจะไม่ได้ใช้แต่ทีเนี้ย วิธีการของที่ผมทำเนี่ยก็คือผมจะเอาสายสีแดงเนี่ยต่อเข้า vacuum สีเหลืองต่อเข้าที่ถังน้ำยาปิดฝาไว้สีฟ้าเข้าที่ ตัวคอมเพรสเซอร์นะฮะ อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทีเนี้ย ถามว่าข้อดีมันคือยังไงข้อดีมันก็คือเวลาเราดูดไปเนี่ยครับอากาศก็จะดูดมาที่นี่ใช่ไหมเราเปิดหมดเลย เวลา vacuum เราเปิดเปิดเปิดดิเปิดหมดเลยอ่าเปิดหมดเลย อากาศก็จะเข้ามาจากตัวคอมเพรสเซอร์นะในตัวระบบตู้แช่ของเราวิ่งเข้ามาที่คอมเพรสเซอร์ออกไปนะครับ อากาศที่อยู่ในท่อสีเหลืองเนี่ยก็จะถูกดูดไปด้วย นะฮะผ่านเกจออกมาที่ตัวคอมเพรสเซอร์แล้วออกไปด้วย พอเราเราเสร็จใช่ไหมฮะเราเพราะว่าเรา vacuum เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปิดเกจสี เอ่อสีแดงนะปิดเปิดปิดเกจสีแดงหน่อย ปิดปุ๊บอ่ะปิดปุ๊บเราก็ปิดคอมเพรสเซอร์ปิดปิดปิด vacuum นะฮะ พอปิด vacuum ปุ๊บเนี่ย อากาศท่อสีเหลืองเนี่ยก็จะไม่มีอยู่แล้วเพราะถูกดูดตั้งแต่แรกแล้วเราก็จะเปิดวาล์วตัวนี้น้ำยาก็วิ่งอย่างนี้ ผ่านเกจเข้าในเครื่องทีเนี้ยถ้าต่ออย่างเนี้ย มันก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะมีอากาศปนเปื้อนเนี่ยเข้าไปในระบบคอยเย็นระบบความเย็นเนี่ยน้อยที่สุด ดังนั้นเนี่ยผมต่ออย่างเงี้ยมัน ผมคิดว่ามันน่าจะ work กว่านะน่าจะชัวร์กว่า ดีกว่าเรามาเอาสีเหลืองมาเข้าตรงนี้แล้วก็ถอดเข้าถอดออกทีเนี้ยพอจังหวะถอดเนี่ยอากาศมันจะเข้าไปในสายอาจจะเล็กน้อยนะแต่ผมคิดว่า ถ้าไม่มีเลยก็จะดีกว่า อืม ระหว่างที่ทำการ vacuum ระบบนะครับ ช่างก็เดินสายไฟใหม่
ดูว่าสภาพตัว
เราทำการแยกสีสายไฟนะครับให้ง่ายต่อการจำแนกว่าเส้นไหนเป็นเส้น control เส้นควบคุมนะ
ก็ได้คุย
หรือเส้นไหนเป็นเส้นไฟเลี้ยงตลอด เพื่อจะได้ง่ายต่อการแก้ไขในอนาคต ลูกค้านี่เปลี่ยนระบบนะครับจาก เป็นเทอร์โมสตัทธรรมดาเปลี่ยนเป็นเทอร์โมสตัทดิจิตอล
แล้วมาดูว่าเนี่ย ทำเรื่องนี้
เสร็จแล้วก็จะใส่เข้าไปตรงนี้
เสร็จแล้วแหละ